จัดโครงการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการแก้ปัญหาน้ำท่วมรวมถึงน้ำแล้งด้วยค่ะที่นี่ก็เช่นเดียวกันค่ะที่สทนชนะคะก็ได้ปัดชิมนิเทศโครงการจัดการน้ำจังหวัดบึงกาฬจัดสรรพัฒนาแหล่งน้ำ สิบสาม โครงการทั้ง แปด อำเภอค่ะเพื่อที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งจนไปถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปดสิบ ค่ะ นายชนะพหลส่งเสริมรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานเปิดการประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการศึกษาแผนบูรณาการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬเพื่อสรุปผลการศึกษาความเหมาะสมทางด้านวิศวกรรมด้านสิ่งแวดล้อมด้านสังคมของโครงการและแผนการแก้ไขปัญหาให้กับกลุ่มเป้าหมายได้รับทราบและรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะได้ทราบกันอย่างทั่วถึงนะคะเพื่อที่จะนำไปปรับปรุงรายงานให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นโดยมีส่วนราชการอปทท้องถิ่นท้องถิ่นที่เกี่ยวข้องและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมค่ะโดยกิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นที่โรงแรมเดอะวันอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬค่ะ
ค่ะนายไวทิตโอชวิทย์ค่ะผู้อำนวยการกองวิเคราะห์โครงการและงบประมาณค่ะในนามสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติกล่าวว่าแผนดังกล่าวนะคะจะสนับสนุนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดบึงกาฬค่ะภายใต้การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำจนถึงปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ โดยกำหนดโครงการนำร่องนะคะเพื่อใช้เป็นตัวแบบในการขยายผลของการดำเนินโครงการในแต่ละด้านค่ะของการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำโดยได้พิจารณาโครงการที่มีความพร้อมมากที่สุดและสามารถแก้ไขปัญหาเร่งด่วนในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วค่ะประกอบด้วยการวางโครงการเบื้องต้นจำนวนห้าโครงการและก็ยังมีการศึกษาจัดทำแผนพัฒนาบึงหรือว่าหนองน้ำธรรมชาติธรรมชาติที่มีศักยภาพค่ะในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬอีกอำเภอละหนึ่งแห่งค่ะ
โดยหลังการเปิดประชุมนะคะนายชยันเมืองสงรองเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติพร้อมด้วยคณะค่ะก็ได้ลงพื้นที่จังหวัดบึงกาฬติดตามโครงการจัดทำและบริการจัดการป่าบุ่งป่าทามประดิษฐ์ระดับชุมชนแบบบูรณาการบนฐานความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นพื้นที่บริเวณอำเภอห้วยน้ำคำไหลออกหนองกุดทิงค่ะในกิจกรรมสร้างการรับรู้ผ่านสื่อครั้งที่สองโดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและก็พี่น้องประชาชนนะคะร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์อำเภอเมืองบึงกาฬแล้วก็ได้มีการลงพื้นที่บริเวณห้วยน้ำคำที่จะจัดทำและก็บริการจัดการป่าบุ่งป่าทามประดิษฐ์ระดับชุมชนแล้วก็พื้นที่รอบหนองกุดทิงด้วยค่ะ
ก็เป็นการหาความร่วมมือหาหรือหรือว่าปรึกษากับหน่วยงานต่างๆนะในโดยเฉพาะในเรื่องของน้ำในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ